เตรียมพับกบ พบกับ เตรียมพับกบพบกับรายการสุดแห่งปี สุดยอดการรีวิวรถที่รถสวยที่สุดดีที่สุดในประเทศไทยนะครับ นั่นคือรายการมาร์คนำเหนอนั่นเอง ซึ่งวันนี้ทุกคนเห็นแล้วมันคือรถอะไร มันก็คือรถ TOYOTA FORTUNER นะครับ หน้า Leader หน้าใหม่ ปี 2022 เครื่องยนต์ 2.4 แล้วก็ยังขับ 4 อีกด้วย โอ้ย ครบกว่านี้ไม่มีอีกแล้วสำหรับคันนี้นะครับ ออกห้างมือหนึ่งนะ1,600,000 กว่าบาท ส่วนวันนี้มาร์คจะขายเท่าไหร่ดูให้จบหรือบางคนไม่อยากดูนะ ย้อนไปดูท้ายคลิปเลย สำหรับคันนี้นะครับ ราคาอยู่แค่เพียง1เดี๋ยวผมค่อยแจ้ง แน่นอนครับว่ารายการมาร์คนำเหนอจะเอาสินค้านั่นก็คือรถยนต์มือ 2 ที่สวยคัดคุณภาพ มีการการันตี มีการเปลี่ยนถ่ายของเหลว ไม่มีการกอไมล์ทุกอย่างคือการันตีให้หมดครบจบนะครับมาพร้อมกับออปชันเล็กๆ น้อยๆ ที่เราจะแจ้งให้ลูกค้าทราบ นั่นก็คือคันนี้เลยเป็นหน้า Leader หน้าใหม่ Fortuner ของเขาเองนะครับข้างหน้าสวยมากนะนี่กระจังหน้าใหม่ของหน้า Leader จะเป็นแบบนี้นะ 2 ตาไฟจะเป็นแบบนี้เลยปุ๊บปุ๊บแล้วก็อย่างนี้มานะครับซึ่งไฟเนี่ยมี daytime ให้หมดเป็นตัว LED นะครับเป็นระบบไฟแบบใหม่นะครับมาใหม่หมดนะอ่ะไฟตัดหมอกมีมาให้นะครับไฟ daytime มีมาให้อ่ะโอเคออปชันพวกนี้มันเป็นแบบว่า basic ของ Fortuner ตัวนี้อยู่แล้วนะครับแต่ว่ารายการมาร์คนำเหนอเนี่ยที่ว่ามาร์คบอกว่ามันเป็นรายการดีที่สุดแห่งปี เพราะว่ามาร์คเอารถมามาร์คจะเปิดให้ดูทั้งคันเลยว่าตรงไหนทำอะไรกับมันบ้าง สิ่งแรกทุกครั้งที่บอกเลยนะครับเปิดรถมารถมือ 2 วิธีการดูรถนะครับรายการนี้ไม่ซื้อไม่ว่าแต่ดูแล้วคุณจะดูรถเป็นด้วย สิ่งแรกเลยคือดูฝากระโปรงก่อน จับจับถูๆดูหัวน็อตเดิม ฝาเดิมไม่มีความหนักเลยนะเนี่ยป้ายอยู่ครบไม่มีรอยแกะไม่มีรอยพ่นสีนะครับไฟมี sealer นะครับมีรอยเล็บอยู่ครบถ้วนนะครับแม้กระทั่งไอตัวกันความร้อนนะยังอยู่ดีอยู่เลย ถัดมานะครับชิ้นที่2นะวิธีดูนะครับแก้มซ้ายหรือแก้มขวาก็ได้ แกะดูเลย แสดงว่าชิ้นนี้ก็ยังไม่ทำสีนะ แก้มซ้าย ถัดมาชิ้นส่วนไฟหน้าน็อตเดิม ยังไม่เคยเปลี่ยนไฟหน้า ยังไม่เคยอุบัติเหตุ ถัดมาครับคันหน้าน็อตอยู่เหมือนเดิมแปลว่าคันหน้ายังไม่เคยถอดซ่อม ถัดมาไฟหน้าฝั่งขวาน็อตเดิม ยังไม่เคยซ่อมไฟหน้า ถัดมาแก้มขวานะครับนี่เดิมยังไม่เคยทำสีชิ้นนี้เช่นกันเพราะนั้นแล้วคันนี้หน้าเดิม 100% ก็ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับจะเป็น 4 สูบที่มาร์คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยเช็คช่วงล่างทำความสะอาดช่วงล่างพ่นกันสนิมช่วงล่างให้ใหม่ครบเลยนะ ถัดมาเลยที่ตัวคู่ตัวเขานี่จะมีชุดแต่งนะ มีซุ้มล้อมาให้ มาพร้อมกับยางคู่ตัวนะครับที่เป็นล้อแม็กของอัลลอยเลยจะเป็นอันเขาเรียกว่าอัลลอยแบบสีควันบุหรี่เลยนะ ซึ่งมาในกับยางรถปี 2024 เลยนะ ได้ยางใหม่ 4 เส้น มาพร้อมกับล้อแม็กอัลลอยนะครับขอบ 8 เลยนะทุกคนขอบใหญ่มากๆ ต้องบอกว่าตัวนี้นะ มันได้ดิสเบรก4ล้อด้วย ทุกอย่างพวกระบบการขับขี่ของเขาเนี่ยมันปลอดภัยต่อผู้ขับขี่และผู้โดยสาร ข้างนอกนะครับ มาพร้อมกับประตูจับโครเมียม แล้วก็มี keyless เข้ามาให้ทั้ง 2 ฝั่งเลยทั้งคนขับและผู้โดยสารข้างหน้านะ แล้วก็เห็นภายในเนาะเห็นคร่าวๆก็คือเป็นเบาะหนังทั้งคัน เป็นเบาะหนังสีดำแล้วก็ไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะ ถัดมาข้างๆเลยโดยปกตินะมาร์คก็จะดึงยางตัวนี้ให้ดู ซึ่งดึงให้ดูสักอันหนึ่งนะครับว่าเม็ดสปอร์ตอยู่ครบ ดึงได้เวลามาซื้อรถที่ร้านมาร์คนะดึงได้หมดเปิดได้หมดไม่เคยกักแม้แต่จุดเดียวทำสีบอกทำสีไม่ทำสีบอกไม่ทำสี ชิ้นถัดมาครับสิ่งที่สำคัญมากของรถเลยก็คือหน้าและหลังผมจะเน้นเลยว่าไม่เอาเกิดอุบัติเหตุหน้าและหลังมาเนี่ยอะฝาท้ายเดิมฝาท้ายชิ้นนี้ยังไม่เคยถอด แล้วก็ยังได้เป็นฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้ด้วย เสร็จแล้วเรามาดูกันต่อที่ด้านข้าง แก้มซ้ายอะขออนุญาตใช้คำพูดว่าเป็นตุดซ้ายและตุดขวาเพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่ายนี่เห็นไหมตุดขวารอยตะเข็บไฟท้ายนะครับแล้วก็นี่สปอตต่างๆ เม็ดต่างๆนะครับนี่แล้วก็ตุดฝั่งขวาทุกอย่างคมกริบตามตะเข็บตามขอบหมดเลยอาร์คที่เขาลงมาจากโรงงานอยู่คมกริบหมดเลยแล้วด้านหลัง Fortuner เนี่ยมันจดทะเบียน7ที่นั่งเราจะเอาเบาะออกก็ได้ เพื่อเอาไว้ของวางยาวๆ หรือจะเอาเก็บเอาไว้อย่างนี้ก็ได้แล้วจุดเด่นของเขาอ่ะมันจะมีแอร์หลังให้แบบนี้อ่ะเดี๋ยวผมกดให้ดูฝาท้ายไฟฟ้านะครับ อ่ะลงมาลูกลงมาพวกยางอารมณ์ยางอะไรมันจะอยู่ด้านล่าง ซึ่งคันนี้ที่มาร์คทำอ่ะมันมีทำสีช่วงนี้เก็บงานตรงนี้มาให้ เพราะว่าเจ้าของเดิมเนี่ยมันมีริ้วรอย อันนี้เก็บสีให้ ชิ้นนี้เก็บสีให้แล้วเนาะแล้วก็มีเซ็นเซอร์ให้ด้านหลังอีก 4 จุดเลย โอ้โห แล้วก็นี่กล้องถอยหลัง และนี่เห็นสัญลักษณ์นี่ไหม Sigma 4 ขับเคลื่อน 4 ล้อ ซึ่งจุดเด่นของ Fortuner ก็คือ Sigma 4 เนี่ยเขาไม่ได้เป็น full time ขับ 4 มันจะให้เราเลือกได้จะขับ 2 หรือขับ 4 ก็ได้ เพราะนั้นแล้วข้อดีของเขาคือมันสามารถทำให้ประหยัดน้ำมันขับ 2 ได้ เมื่อไหร่ที่คุณจำเป็นต้องใช้ขึ้นเขาหรือไปลุยสวนค่อยขับ 4 ก็จะประหยัดน้ำมัน มาร์คพาดูด้านในกันดีกว่า อ่ะและด้านในอย่างที่ทุกคนเห็นก่อนหน้านี้เลยนะ ก็คือเขาได้เบาะหนังสีดำแล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลย ซึ่งตัวเนี้ยที่มาร์คมองว่ามันสวยกว่ารุ่นก่อนอะที่เป็นโฉมก่อน Legender ในช่วงปีตั้งแต่ 2015-16 ขึ้นไปจนถึงเกือบปี 2020 เนี่ยคือเขาจะออกแนวเป็นเบาะหนังสีเบจสีครีมสีน้ำตาลซะมากกว่าไม่ค่อยเจอเบาะหนังสีดำนะแล้วซึ่งจริงๆตรงนั้นอะมันสวย แต่ว่ามันออกให้แบบดูผู้ใหญ่นิดนึงเนาะแต่พอมันเป็นรุ่นล่า Legender เนี่ยเราจะเจอส่วนมากเลยก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแบบเนี้ยมันทำให้รถเนี่ยเห็นไหมลองสังเกตดูนะครับมันดูแบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะมันดูพรีเมียมมากขึ้นสำหรับผมนะ เพราะผมด้วยตัวรถและตัวคอนโซลเนี่ยมันออกมาเป็นสีดำมันเลยทำให้รถดูสปอร์ตด้วยนะ โอเค ระบบเยอะขนาดนี้แล้วมันก็ต้องปุ่มสตาร์ทอยู่แล้วแหละ อ่ะเหยียบเบรกกดปุ่ม 1 ที เรียบร้อย เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะทุกคน Fortuner คันนี้นะอ่ะผมขออนุญาตปรับแอร์ก่อนอากาศร้อนมาก เรามาเริ่มต่อเป็น central lock นะครับ ก็คือเป็นกระจกไฟฟ้าทั้งหมด 4 บานออโต้หมดเลยเนี่ยเห็นไหมออโต้หมด ทุกบานกดออโต้ได้หมด ไม่ใช่แค่ฝั่งคนขับอย่างเดียวนะครับที่กดได้ทุกบานเลยเน้นย้ำออปชันทุกอย่างมีให้หมดพวงมาลัย multifunction แล้วก็ยังเป็นลายไม้ด้านบนเหมือนเดิมเป็น 3 ก้านสวยๆแบบนี้มี cruise control มีเกียร์ paddle shift เข้ามานี่ถ้าจริงๆทุกคนมองแค่ตรงเนี้ยนะโหลูกเล่นเขานี่นับไม่ถ้วนอ่ะบนเนี้ย นับไม่ถ้วนจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกกระจกเอยไฟสูงไฟต่ำไฟหรี่ cruise control หน้าจอนะครับขนาดหน้าจอนี้ยังเป็นเรือนไมล์ดิจิตอลเลย ซึ่งเลขไมล์คันนี้อาจจะฟังดูเยอะนิดนึง เลขไมล์อยู่ 135,000 กิโลกับรถใช้งานแค่ประมาณ 3 ปี ปีละประมาณสัก 40,000 โล ดูเหมือนเยอะนะ แต่ว่าคันนี้เจ้าของเดิมมีประวัติศูนย์ยาวจนถึงปัจจุบันครับจนถึงเลขไมล์ประมาณ 120,000 130,000 เลย แล้วก็มาเปลี่ยนถ่ายของเหลวที่มาร์กอีกทีตอน 130,000 นั่นแหละ 5,000 กิโลเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่แล้วบอกแล้วว่ารถทุกคันเริ่มที่มาร์กเนี่ยคือเริ่มนับหนึ่งใหม่หมดไม่ว่าคุณจะเพิ่งเปลี่ยนถ่ายของเหลวมากี่ร้อยโลผมก็เปลี่ยนให้ใหม่ เรื่องออปชันด้านนอกเพิ่มเติมก็คือเรื่องของข้างบนเนี่ยมันก็จะมีระบบไฟต่างๆ ข้างบนเยอะมากขึ้นแล้วก็มีนี่อ่ะที่วางแว่นตาเนาะพวกด้านบนเนี่ยคอนโซลพวกผนังด้านบนเนี่ยก็ไม่ได้มีรอยฟกช้ำยังคงสภาพใหม่อยู่ส่วนเบาะเห็นไหมเบาะนั่งคนขับพวงมาลัยแทบไม่มีริ้วรอย ซึ่งเดี๋ยวคุณฟังราคาที่ห่างจากมือหนึ่งไปแล้ว คุณจะตกใจสำหรับคันนี้เนาะออปชันเขาเนี่ยก็จะมี Eco Mode Power Mode เกียร์เนี่ยเหมือนเดิมรุ่นก่อนหน้า อุปกรณ์ต่างๆนี่เนี่ยให้สังเกตวิธีดูว่า Sigma 4 แท้ไม่แท้นะครับ Fortuner เขาจะมีจุดเด่นที่มาร์คบอกว่ามันไม่ใช่ Full Time ขับ 4 เนี่ยเขาจะมีเนี่ย H2 H4 แล้วก็ L4 H2 ก็คือขับ 2 H4 ก็คือขับ 4 L4 เนี่ยพวกนี้มันก็จะเป็นพวกขึ้นเขา พวกนี้มันปรับได้หมดเลย เพราะนั้นแล้วเนี่ยขนาดมีความชันลงเขาเขายังมีโหมดให้เลย เพราะนั้นแล้วเนี่ยอันเนี้ยมันค่อนข้างแบบเขาเรียกว่าไงอะค่อนข้างที่จะเหมาะสมกับการขับขี่ในหลาย ๆ รูปแบบมาก ๆ หน้าจอเป็นดิจิตอลเรือนมาออกแบบมาจากโรงงานหมดเลยนะ ไม่ต้องไปเปลี่ยนแล้ว มีให้มาครบหมดแล้วสัมผัสได้หมดเนาะส่วนด้านหลัง Fortuner คงไม่ต้องดูอะไรกันเยอะมากอะครับเพราะว่ามันก็คล้ายๆเหมือนเดิมทุกรุ่นแหละเนาะแต่ว่าสิ่งที่ได้มาเนี่ยคือเขาจะมีที่จุดบุหรี่อะตรงเนี้ย1จุดตรงนี้1จุดแล้วก็มีปลั๊กที่เป็นปลั๊กบ้านเลยนะข้างหลังเนี่ยเดี๋ยวให้น้อง insert ขึ้นอีกทีนึงซึ่งตัวเนี้ยมันสามารถเสียบแบบพวกแล็ปท็อปพวกโทรศัพท์แล้วก็สายเสียบได้เลยอะที่ไม่ต้องใช้ USB เนาะส่วนด้านหน้าถ้าอยากจะเป็นเชื่อมต่อบลูทูธ USB อะไรตรงเนี้ยมีมาให้หมดนะสำหรับคันนี้ผมคงรีวิวประมาณนี้ภายในนะครับเพราะ Fortuner เหมือนกันทุกรุ่นอยู่แล้วโอเคเดี๋ยวเราไปสรุปด้านนอกกันเลยดีกว่า และสำหรับคันนี้นะครับคือ TOYOTA FORTUNER นะครับหน้า Leader หน้าใหม่นั่นเองซึ่งคันนี้ปี 2022 อายุใช้งานแค่ 2 ปีเศษๆกับราคามือหนึ่งที่หายไปแล้วมากกว่าเกือบ 500,000 ภายใน 2 ปีกว่าๆสำหรับคันนี้นะครับราคาอยู่แค่เพียง 1,189,000 บาท ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วในตลาดผมบอกเลยได้ขับ 4 ได้ตัวใหม่ได้โฉมใหม่ได้สีใหม่ มีประวัติศูนย์ครบจนถึงปัจจุบันสำหรับคันนี้นะครับที่ราคามาร์กแจ้ง 1,189,000 บาทเนี่ยถ้าลูกค้าเครดิตดีมันจัดได้เต็มอยู่แล้วจะส่งค่างวดเบาๆอยู่ที่เดือนละประมาณ 20,000 ประมาณนี้กลมๆเลยใครที่สนใจคันนี้นะรถปี 2022 ขับเคลื่อน 4 ล้อด้วย 2.4 นะครับเป็นตัวท็อปสุดของ 2.4 นั่นเองใครที่อยากได้คันนี้อยากได้รูปภาพเพิ่มเติมรายละเอียดเพิ่มเติม QR code ตัวนี้นะครับคุณสามารถแอดไลน์มาได้ @mygc999 นะครับหรือถ้าคันนี้ไม่ถูกใจนะครับผมมี Fortuner แบบนี้3คันให้เลือกบนเว็บไซต์ mygoodcar99.com พิมพ์เข้าไปใน Google เลยถ้ามาไม่ถูกเต็นท์ของเรานะครับเต็นท์รถยนต์มือ2 ไมค์กู๊ดคาตั้งอยู่จังหวัดพิษณุโลกนะครับสี่แยกเอ็กซเรย์มาไม่ถูกเข้า Google Map พิมพ์เลยไมค์กู๊ดคา999 จังหวัดพิษณุโลกมีสาขาเดียวมีรถให้เลือกมากกว่า 100 คันหาช่องทางติดต่อไม่ได้โทรหาผมครับที่เบอร์ 0918398922 ครับเบอร์นี้ถ้าไม่มีคนรับเดี๋ยวมีคนโทรกลับแน่นอนสำหรับวันนี้นะครับรายการมาร์คนำเหนอต้องขออนุญาตลาไปก่อน EP หน้าจะเป็นรุ่นไหนคันไหนรถสวยๆแบบไหนคอมเมนต์มาได้นะอยากให้รีวิวคันไหนเป็นพิเศษนะครับคอมเมนต์มาได้เลยมาร์คยินดีทำให้นะครับสำหรับวันนี้มาร์คขออนุญาตลาไปก่อนที่สุดของคุณภาพรถยนต์มือ2ซื้อกับมาร์คปลอดภัยแน่นอนสวัสดีครับ